สวัสดีครับ ผมเด็กชายวีรกร รวิกุล ผู้ประกาศข่าวประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2563 ปฐมนิเทศนักเรียนใหม่ออนไลน์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2563 วันพฤหัสบดีที่ 25 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2563 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษาศึกษาศาสตร์ จัดกิจกรรมการปฐมนิเทศนักเรียนใหม่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 4 ปีการศึกษา 2563 ผ่านระบบออนไลน์ Facebook Live ซึ่งได้รับเกียรติจากอาจารย์สุเนตร ศรีบุญเลิศ รักษาการแทนรองผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษาศึกษาศาสตร์ กล่าวต้อนรับผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียน แนะนำคณะผู้บริหารโรงเรียน แนะนำหัวหน้างานพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอน และมาตรการต่างๆ ของโรงเรียน อาจารย์ภรวิทย์ ปัญญาสิทธิ์ รักษาการแทนผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและวิจัย กล่าวชี้แจงเรื่องการจัดการเรียนการสอน แนะนำหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ อาจารย์สวรักษ์ เจาสกุล หัวหน้างานพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอน กล่าวชี้แจงหลักสูตรการศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 อาจารย์ชัชวาล บุญเต็มสุข รักษาการแทนผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาบุคลิกภาพและความเป็นสากล กล่าวชี้แจงเรื่องระเบียบโรงเรียนสาธิต แนะนำหัวหน้าระดับชั้น และแนะนำอาจารย์ประจำชั้น คุณวุฒิชัย ฉัตรชัยพลรัตน์ นายกสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวชี้แจงนโยบายของสมาคมศิษย์เก่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เสริมศักดิ์ สุมานนท์ นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวชี้แจงนโยบายของสมาคมผู้ปกครองและครู และบรรยายเรื่องมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโควิด-19 พบกับการรายงานข่าวสาธิตศึกษาศาสตร์ News Update ได้ในกิจกรรมถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ